เปิดชีวิต เห็ดเผาะเชิญยิ้ม ตัดสินใจออกจากไทยถาวร ชีวิตจริงของนักแสดงตลกที่เธอสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคน สำหรับเห็ดเผาะเชิญยิ้ม หรือเชอรี่ ฉัตรรัตน์ วัดจินดาสิริ ซึ่งเห็ดเผาะได้เล่าว่า จริงๆแล้วชีวิตจริงไม่ได้ตลกเลย แถมยังมีแต่น้ำตา เพราะการลงทุนกับธุรกิจที่คิดว่าดี คิดว่าใช่ จะพาให้ครอบครัวสบายทำเงินได้ แต่สุดท้ายกลับล้มไม่เป็นท่า จนตัวเองสติหลุด จนต้องเข้าวัดบวชเพื่อเรียกสติ พร้อมเผยย้ายครอบครัวไปอยู่ที่ต่างประเทศ งานทุกอย่างหยุดเลยใช่ไหม มันก็หยุดทุกอย่างเลยค่ะ ชีวิตของเราพอเจอคนร่วมงานหรือญาติหรือคนรู้จัก เขาก็จะถามเราว่า เห็ดเผาะเป็นยังไงบ้าง เราไม่รู้จะตอบยังไงเลยค่ะ เราก็ตอบว่าเป็นเหมือนพี่นั่นแหละ แต่บังเอิญคือเราไปดวงไม่ดีด้วย เกี่ยวกับการทำธุรกิจของเราด้วย ซึ่งเราเริ่มทำคือเปิดมินิมาร์ทที่สวนผัก ตอนนั้นมันเป็นอพาร์ตเมนต์ของคนที่เรารู้จัก เราไปดูทำเลแล้วรู้สึกโอเค เราเลยถามเขาว่าเราเปิดได้ไหม ค่าเช่าประมาณเดือนละ หกพัน บาทช่วงแรกๆ ช่วงแรกที่เปิดขายเราขายเอง ขายดีเลยล่ะคะ ช่วงเช้าขายดีมากที่สุด กลางวันจะนิ่งๆหน่อย ส่วนเสาร์อาทิตย์คือ เคยขายได้เป็นหลักหมื่น แล้วก็ไม่มีลูกค้าเข้าร้านเลย เราทำทุกอย่างเลยค่ะ มินิมาร์ท ร้านสเต็ก ปลาเผา ร้านนวด เจ๊งหมดเลย เพราะเราไม่ได้คุมเอ็มด้วย ซึ่งการทำธุรกิจของเราพอทำไปทำมากลายเป็นหนี้ เห็นบอกว่าโดนยึดรถยึดบ้าน เพราะเกิดขึ้นที่จุดไม่มีจะผ่อนจริงๆ ไม่มีเลยค่ะ ตอนแรกที่เราทำธุรกิจคือ แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด มันกลายเป็นดินพอกหางหมู พอสินค้าที่เรารับมาส่งมาไม่ได้ เพราะว่ามันมาจากต่างประเทศใช่ไหมคะ พอมาไม่ได้เรากลายเป็นหนี้ เราต้องรับผิดชอบ จากมีเงิน support กลายเป็นไม่มีไปเลย เราก็ต้องขายโน่นขายนี่ ยอมให้เขาเอารถไปขายจนหมด แล้วเหลือเงินอยู่หลักหมื่น ก็ไปซื้อรถคันหนึ่งมาไว้ใช้ ก็มาถึงจุด peak มากๆเลยคือเหลือคันนี้คันเดียว ช่วงที่เรามาอัดรายการคือไปขับชนรถหกล้ออีก แล้วรถคันนี้ที่เราขับไม่มีประกันด้วย ต้องกลับไปเสียเงินให้กับคู่กรณีอีก ที่เล่ามาทั้งหมดคือย่อๆนะคะ แต่รายละเอียดคือหลายอย่างมาก แต่เพราะชีวิตยังมีลมหายใจเห็ดเผาะก็ไม่ถอยสู้ แต่สู้ครั้งนี้ขอไปสู้ที่อเมริกาเกิดอะไรขึ้น เพราะคิดจะย้ายไปอยู่ที่อเมริกาเลย มันเป็นสภาวะที่ไม่ไหวแล้ว คือไม่ไหวจริงๆ แล้วพอดีมีพี่ตาลพี่เขาทักมาจากเม็กซิโก เขาก็บอกว่าเขาเห็นเรามีปัญหา ครอบครัวเยอะมากเลย เขาก็บอกว่ามาหาพี่ไหมมาพักผ่อนกับพี่ อย่างน้อยก็ยังได้พักสติพักสมอง อยากทำอะไรก็ทำ เพราะพี่ตาลเขาชวนให้เราไปทำอยู่ที่ร้าน ไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใคร ให้อยู่กับเขา เลยตัดสินใจว่าจะไป ก็มีเราแฟน แล้วก็ลูกคนเล็กไปด้วยกัน เราจะไปกันคือสิ้นเดือนนี้ค่ะ